ไปว่าคือเสียงดีเลยวะ
หมูไปหามึงเลยหมู
ฮะ
พาไปหามึงเลย
สวัสดีครับ
หามึงเดียว
วันนี้เนาะก็เหนื่อยนะครับรอบนี้นะครับ ทิ้งระเบิดสีลูกนะครับ
อาร์ตอาร์ตเหมือนอาร์ต
เหนื่อยไหม
อาร์ตเหมือนไหมเชอรี่เหมือนไหมครับ
เอาเอามาหนีเดี๋ยว
นะฮะ โอ้ก็คือจะโดนเหรอ นะครับ ครับเหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยอยู่ครับ
ครับ ดูครับโฉมหน้านะครับฝีพายนะครับ จุดโกสินนะครับ
เมื่อยแล้วครับ
เหนื่อยไหมครับ
ไปเมื่อยไม่พลาดเมื่อย
ดูนะครับ
เอว
โปรเตสยังไงครับ
มันครับมันครับคู่นี้ เที่ยวนี้มันมากเลยครับ
ขยับไปมาขยับไปมา โอ้ยบ่เหลือบ่เหลือ
อุ้ยหาตรงมาได้อุ้ยเลย ชนะหลาย
ชนะครับ ตั้งการไว้สูงสูงครับตั้งการไว้สูงเกือบบ่ลอยครับ ครับ เจ้าพ่อแสนเมืองครับ นำทีมโดยโค้ชสิงห์ครับโค้ชสิงห์ เป็นไงครับเป็นไงครับ เป็นไงครับ
ได้ครับได้ สายเอ ที่หนึ่งในสายก็เป็นเจ้าพ่อแสนเมืองนะครับแข่งมาแล้วสามเที่ยวมีเก้าคะแนน เป็นอันดับที่สอง
ผมบรรยากาศข้างสนามครับ
เจ้าแม่วันดีแข่งมาแล้วสามเที่ยวชนะสองแพ้หนึ่งมีหกคะแนน ส่วนอันดับที่สามก็ เป็นเจ้าแม่เพชรนารายณ์แข่งมาแล้วสามชนะหนึ่งมีสามคะแนน และผ่านคำสิงครับเจ้าภาพไม่ยอมเบาสักคะแนนเลยเพราะว่าเกรงใจ เอา เราบ่อยากได้ แต่ยังไง เราเป็นเจ้าของสนามเป็นเจ้าภาพเราถือว่าเป็นสายพยานเลยว่าเราจะไหนผู้เสียสละ ให้ฟ้า บันดาลให้เธอเป็นผู้ของดี
ตัวตัวตัว
กลุ่มใจ เชิญครับคำบอลสุวรรณา คำบอลสุวรรณากับ สร้อยฟ้า คำบอลสุวรรณาตอนนี้ มี หกคะแนนแล้ว
ไอพี่ชาไอพี่ชา
ส่วนสร้อยฟ้า
สัมผัสแน่พี่ชา
ก็เป็นผู้เสียสละเจ้าภาพ อนุญาตให้ปฏิกาผู้มาเยือนเอาคะแนนไปก่อนตัวเองบอกว่ายังไงก็ได้เพราะว่าบ้าตุย
นี่ครับนางวันดีครับนางวันดี
เอาละครับเที่ยวนี้กำลังลุยตัวเข้าสู่ฝ่ายครับดูจากสูติบัตรเป็นเที่ยวที่สิบเอ็ดครับท่านผู้ชม
นำทีมโดยอ้วนรถครับ
เป็นเรือในสายบี รองน้ำแดงคำบอลสุวรรณา
นำทีมโดยคุณลุย
รองน้ำเงินครับสร้อยฟ้าเป็นเที่ยวต่อไปนี้ครับท่านผู้ชมครับ และเที่ยวที่จะสุดมันมหามันน่าจะเป็นเที่ยวสุดท้าย ทิ้ง